สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์นะคะ แม่แตนจะพาไปเดินตลาดนัด ที่สเปนเนี่ยจะมีตลาดนัดทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ วันนี้วันศุกร์ก็ตลาดนัดจะอยู่ใกล้บ้านแม่แตนนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตรึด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  <laughs> ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดนัดแล้วนะคะ อันนี้ไม่ไกลนะคะ จากบ้านแม่แตนมาก็ประมาณ 2 นาที 1 นาที <laughs> แต่ว่าขับรถมา โอ้ย ขนาดจะถึงเดือนตุลาแล้วคนยังเยอะอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนเยอะมาก นึกว่าจะไม่มีคนแล้วนะคะ ช่วงนี้ เดินไป เหมือนบ้านเราเลยนะคะ นี่มีกระเป๋า มีกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้า แต่แม่แตนจะมาซื้อผักกับผลไม้ ขายเข็มขัดด้วย 3 เส้นร้อยจ้า 3 เส้นร้อย <laughs> นี่รองเท้า รองเท้านี่น่าจะเป็น อ้อมรองเท้ามือหนึ่ง ก็โอเคนะคะ แต่แม่แตนคงใส่ไม่ได้ เท้าเล็กต้องไปซื้อของเด็กใส่ นี่เสื้อผ้าเหมือนบ้านเราเลยนะคะเนี่ย 3 ตัวร้อย <laughs> อุ้ยเหมือนเลย เลิศ โอ้ เลิศอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า นี่ขายมะกอก มะกอกดอง มีไก่ย่าง5 ดาวด้วย หอมมากเลยค่ะ อุ้ยไก่ย่าง5 ดาว เจ้าของร้านมอง มันทำอะไร <laughs> มาถึงโซนผักแล้วนะคะ นี่ผักสดมาก ผักสดมากค่ะเพื่อนๆ แม่แตนชอบผักสดๆ โอ้ย คนเยอะมาก นี่มีชีส ใครชอบซีส ชีส ไม่ใช่ซีส <laughs> ชีส นี่องุ่น องุ่นแดง you want องุ่นแดง เพื่อนๆ ถูกมาก กิโลละ 1.29 เลิศน่ะ นี่นะคะเดี๋ยวจะซื้อองุ่นลูกสาวชอบกินองุ่นอันนี้ก็ได้แล้วนะคะแม่แตนจะเอาพวงนี้นะคะ แม่แตนจะเอาพวงนี้
Lleva el zagal esta mañana.
ใส่ถุง
¡Ole, ole!
เลิศไปเลย จะดูนะคะว่าเท่าไหร่ <laughs> อุ้ยย่อย
Aparte del mango.
โอเคเดี๋ยวจ่ายตังค่ะ อันนี้ก็จะมีลูกอะไรอะลูกพีชเหรอ This is peach ลูกพีชแม่แตนไม่รู้อะ รู้อย่างเดียวบักแง้ว <laughs> อันนี้ก็สวยเนาะเนี่ยถูกมากเลยนะคะโลละ99เซน99เซนก็ประมาณ เกือบ35บาทโลละ32บาทประมาณนี้ค่ะ1กิโล ลูกนี้ก็อร่อยนะคะชอบ เดี๋ยวจะมาดูอีก อันนี้ก็จะเป็นลูกแพร ก็กิโลละ 1.25 36 37 บาทนะคะ แอปเปิลเขียว ก็ถูกมาก1ยูโรตอนนี้จะตกอยู่ประมาณเท่าไหร่คะ34บาทไหมอ่ะ35ก็ประมาณนี้ค่ะโลละ35อันนี้ก็แอปเปิลแดง ไม่ชอบนะคะแม่แตนไม่ชอบกินแอปเปิลแม่แตนชอบกินแต่มะม่วงเดี๋ยวจะไปหามะม่วงดิบ ร้านนี้มีแต่มะม่วงสุกนะคะเดี๋ยวไปดูที่อื่นก่อนนะคะ นี่มีกล้วยมีมันสำปะหลังแตงกวา มะเขือเทศ อันนี้ radish พวงละ1ยูโรนะคะ แม่แตนจะซื้อ radish 1พวง กูดกูด แม่แตนจะเอาอ่ะน่ากินมากก็ไปกินกับส้มตำ ที่ส้ม1ยูโร ตกเป็นเงินไทยก็35บาท34เนาะ34บาท อุ้ยผักชี ผักชีลาวก็มี อันนี้ด้วย ผักชีลาว80เซน ถือว่าถูกนะคะช่วงนี้ สวยมาก จัดไป2มัด โอเคค่ะจ่ายตังค์ สามีจ่ายนี่มีอันนี้ด้วยนะคะพุทรา องุ่นเหมือนเดิมอ๋อมีกีวี อันนี้มีน้อยหน่า มะม่วง สุกอะ มะละกอ นี่ร้านเสื้อผ้ากางเกง ร้านเสื้อผ้านะคะร้านเสื้อผ้าผู้ชาย <laughs> อ้าว ก็เลิศอยู่นะ อันนี้ร้านอะไรอะแฮม เขาเรียกแฮมไหม อันนี้ก็มะกอกดองนะคะ มะกอกดอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า โอ้ย้อนแสงมากเลยนะคะ เสื้อผ้า เราไปซื้อผักกัน สดๆเลยค่ะมะนาว มันฝรั่ง ผลไม้ก็จะเหมือนกันนะคะแต่ว่าบางร้านก็จะขายถูกมาก มะม่วง อันนี้สุกแล้วอ่ะแม่แตนจะกินแบบดิบๆมันต้องเป็นสีเขียวๆนะคะ มะนาว มะนาวร้านนี้ถูก2 กิโล 1 ยูโร ยูวอน มีฟักทอง กระเทียม พริก หัวหอมมะนาว มะนาวนะคะ ก็จะมีหอม กะหล่ำแครอท radish อุ้ยตรงนี้สวยว่ะไม่น่าซื้อร้านแรกเลย <laughs> นี่แม่แตนชอบอันนี้สลัด กอละ70 เซน ถูกนะคะถูกมาก แม่แตนจะเอาสีนี้ The purple สลัดม่วง สลัดเขียวอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ นี่แม่แตนจะเอาผัก ฝั่งนี้ก็มีนะคะผัก โอ้โหแม่แตนอยากได้ อันนี้อ่ะ อ้าวเจ๊ร้านนี้มาย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ผัก เหลือมะเขือเทศนะคะแม่แตนจะซื้อมะเขือเทศ ใส่ส้มตำ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนผักทั้งหมดเลยค่ะผักกับผลไม้ แม่แตนชอบเดิน เรื่องกินเรื่องใหญ่ค่ะเรื่องกินเรื่องใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นลูกพลัมหรือเปล่าร้านเครื่องเทศก็มีนะคะ เป็นเครื่องเทศสมุนไพร นี่ แตงโม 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 <laughs> ลูกใหญ่มาก สีแดงสวยมากเลยนะคะ อันนี้ อุ้ยร้านนี้สวยผักสวย แต่ราคาก็แพงนะคะ ถ้าเขาซื้อมาเนาะ เขาก็มาขายเอากำไรเป็นธรรมดา <laughs> แต่ถ้ามาจากชาวสวนโดยตรงเนี่ยจะถูกมากค่ะ ซึ่งแม่แตนก็จะชอบซื้อจากชาวสวนโดยตรงนะคะ เพราะราคาถูก อันนี้ก็จะเป็นขนม ไข่ เอา เดินมาคนเดียว สามีหาย เดี๋ยว <laughs> สุดยอดเลย สดๆ สามีสนใจเครื่องเทศเหรอ เมียเทศ คนเดียวไม่พอ ต้องซื้อเครื่องเทศอีกนะคะ ไป เราเดินไปเรื่อยๆ นี่ขนมทอด ของทอดๆ โซนนี้ขายดอกไม้ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบ ดอก อุ้ย ดอกสวยมากเลยค่ะ ดอกอะไรอ่ะ ไม่รู้ ไม่ถนัดดอกไม้ นี่ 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 ใครมาสเปนต้องกินนะคะ ชูโรส นี่ค่ะ ทอดชูโรส สดสดร้อนร้อน นี่นะคะ ชูโรส เขาก็จะมีโซน ให้นั่งกินด้วยนะคะ กับกาแฟ เลิศมาก แม่แต่ไม่กินนะคะ กลัวอ้วน นี่มะเขือเทศ นี่มะเขือเทศเชอรี่ทำไมถูกจัง อุ้ยสดๆเลยอ่ะ ถูกมาก ถูกมากๆเลย อร่อยด้วยนะคะเนี่ย มะเขือเทศเชอรี่ เดี๋ยวแม่แตนจะเอา1ถุงนะคะ ถุงละ 1.5 เลิศ จ่ายตังค์ <laughs> ถั่วอันนี้ก็มีเนี่ย ถั่วอะไรอ่ะ ถั่วยาวๆแบนๆอ่ะ แต่แม่แตนยังไม่ชอบกินเท่าไหร่ ร้านนี้ทำดีนะ ทำเป็นถุงเป็นถุงง่ายดีนะคะ ไม่ต้องเลือกเอง นี่นะคะ กล้วยก็มี อุ้ยร้านนี้ขายดีจะหมดละกล้วย เหมือนกันค่ะ ผลไม้ก็จะมีพวกแอปเปิล พวกลูกพลัม ลูกพีช ลูกแพร อะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้ มาถึงอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่แม่แตนชอบแวะ ร้านต้นไม้นะคะ ร้านต้นไม้ ร้านดอกไม้ นี่นะคะก็จะมี ต้นผักชีต้น สะระแหน่ต้นอะไรอะโรสแมรี่เหรอ แม่แต่ไม่ค่อยถนัด <laughs> โป๊ยเซียนก็มี ต้นโป๊ยเซียน แม่แต่มีแล้วหนึ่งต้นที่บ้าน มีหลายอย่างเลยค่ะต้นอันนี้ก็มีต้นอะไรนะ เนี่ย สวยเนาะ โอเค ร้านของเด็กก็มีนะเนี่ยของเด็กลูกอม ลูกอม ตอนกินอร่อยถ้าไม่แปรงฟันก็ฟันผุนะคะอุ้ยถุงใหญ่มาก อ๋อเลิศ อู้ mango บักม่วง อุ้ย hard this อุ้ยแม่ตันได้แล้ว อุ้ยแม่ตันจะเอาลูกนี้นะคะเขียวแข็งมากเลยหามานาน วัน ลูกโลละ2 ยูโร โลละ70โอ้ no อันนี้ hard แม่ตันชอบแข็งๆอ่ะเอาไปกินแบบ มะม่วงน้ำปลาหวาน อ๋อ เดี๋ยวแม่ตันขอตัวจ่ายตังค์แป๊บหนึ่งอุ้ยได้แล้วนะคะมะม่วง แม่ตันเอา3ลูกพอ กินไม่ทันเดี๋ยวก็นิ่ม เย่ได้แล้ว นี่บักม่วงบักม่วง ภาษาอังกฤษเรียกว่า มะม่วง <laughs> ภาษาไทยเรียกว่ามะม่วง ภาษาอังกฤษมะม่วง มะม่วง <laughs> มะม่วง ใส่ถุงนี่นะคะ รถเข็นประจำตำแหน่ง ก็จะมีล้อลากไม่ต้องหิ้วให้หนักนะคะ ใช้จนเก่าแล้วต้องถอยใหม่ป้ายแดง ใส่แล้วเราก็จะลากกลับบ้านนะคะ <laughs> ไปเลยนี่นะคะง่ายนะคะ ไม่ต้องหิ้วให้หนักปวดแขนนะคะปวดหลังนี่ไอเดียดีๆ <laughs> คนที่นี่เขาจะทำกันนะคะ แม่แตนก็เลียนแบบเขามาแรกๆไม่รู้นะคะโอ้โหหิ้วกันแบบว่า เต็มสองไม้สองมือหนักมาก โอเคอุ้ยมีมันฝรั่งด้วยไม่ใช่มันฝรั่งมันหวานนี่ มัน อุ้ยร้านนี้น้อยหน่าใหญ่ ตลาดนี้ใหญ่มากนะคะแม่แตนเดินไม่ทั่วก็จะมีเสื้อผ้า นี่นะคะฝั่งเสื้อผ้าเดี๋ยวแม่เติ้ลจะเดิน ก็จะมีของอันนี้นะคะขาย จิวเวลรี่แว่นตาเครื่องประดับอะไรอย่างงี้ก็มี อันนี้ก็จะมีเสื้อผ้านะคะชุดผ้าฝ้ายเหมือนบ้านเราเลยอะผ้าฝ้ายหรือผ้าอะไรคอตตอน อุ้ยอันนี้ก็สวยแม่ตันชอบแบบนี้นะคะชลับชลับจะดัดจะดัด เห็นไหมเนี่ยมืดอีกแหละย้อนแสง โอ้โหสวยอ่ะ แบบได้ feel บรรยากาศเมืองไทยนะคะแบบ3ตัว100ค่ะ3ตัว100อันนี้ตัวละ5ยู6ยู ก็โอนะคะ ใส่แล้วแบบชิลๆไม่ต้องคิดอะไรมาก <laughs> นี่ก็จะมีร้านของเล่นเหมือนเนาะเหมือนบ้านเรา ว่าเจ้าหมามาเดินตลาด <laughs> นี่มีของเล่นด้วยกบว่ายน้ำ เดี๋ยวถ้าตัวแสบมานี่อุ้ยสวยอ่ะสวยสวยสวย นี่ชุดฟลามิงโก้ก็มี อันนี้ก็รองเท้า น้องหมามาเดินตลาด แม่แตนไม่ได้เอาหมามาด้วยนะคะเพราะว่าหมาแม่แตนไม่ธรรมดาค่ะ ถ้ามาแบบนี้โอ้โหวิ่งกระจุยกระจายเลยค่ะลากก็เอาไม่อยู่ ตูดหมา <laughs> โอ้ร้านนี้ร้าน1 ยูโรทุกอย่างนะคะ ร้านนี้1 ยู ไปดูซิว่ามีอะไรบ้าง เป็นกระเป๋า กำไลอุ้ยสวย สวยมากเลย1 ยูโร เออร้านนี้เข้าท่า เข้าท่าเหมือนเรือ นี่เป็นสติกเกอร์ติดเสื้อ อ๋อร้านนี้เสื้อผ้าแขนยาวเริ่มมาแล้วนะคะแขนยาวฤดูหนาว สนใจก็เชิญได้นะคะตลาดนัดวันศุกร์โทรเบียค่ะ โทรเบียค่ะ ตลาดนัดวันศุกร์อุ้ยมีกระเป๋าลายช้างด้วยลายช้าง กระเป๋าสวยอะมาจากบ้านเราหรือเปล่าวะเนี่ย สวยมากเลยชุดกีฬา สายกีฬาอย่าพลาด ชิวๆ คนขายก็ชิลมากนะคะเล่นมือถือบนก๊อปเกรด A นะคะอันนี้ ดูเหมือนบ้านเราเลยเนาะ เดินไปก็ได้กลิ่นนะคะกลิ่นอาย กลิ่นอายเมืองไทย นี่เขามีอันนี้ด้วยนะทอดชูโรส ชูโรส1 ยูโร นี่มันฝรั่งเกลียว ชูโรสชูโรสน่ากิน นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหชูโรสเนี่ยต้องใส่น้ำตาลนะคะไม่ใส่น้ำตาลไม่อร่อย เลิศ2 ยูโร โอเค อีอากิ <laughs> นี่ไปดูเขาทอด ชูโรสของแท้นะคะ สเปน original สุดยอดอร่อยแต่อ้วนไป ไม่แต่ไม่กินนะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วน มีที่นั่งด้วย อุ้ยน่ะของเนี่ยกุ้งกิ้งมุ้งมิ้งเนี่ยเพียบเลยนะคะ อือหือ ต้องมาคนเดียวเดินช็อป นี่ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ กระเป๋าแฟชั่นนะคะ ใส่สบายๆ ไม่ได้แพงอะไรมากมาย ซื้อได้นะคะ แต่แม่แตนมีเยอะแล้ว <laughs> อุ้ยร้านของเล่น baby baby มีเสื้อผ้าเยอะมากนะคะ นี่เดินไม่หมด เดินไม่หมดนะคะ เยอะมาก แม่แตนเหนื่อยละขอตัวกลับบ้าน <laughs> เออโห อุ้ยร้านนี้คนเยอะมากดู
Todo a tres.
ร้านนี้คนเยอะมาก
Venga, tres el chollo, lo de 5 a 3, vamos, todo a 3. Vamos, guapa, animaros, 3 euritos.
ตัวละ3 ยูโรนะคะเขาบอก
Todo a 3 hoy.
ตัวละ3 ยูโรไม่น่าละคนเพียบเลย ถูกที่สุด คิดว่านะ อุ๊ยคนเยอะมาก เดี๋ยวแม่แตนเอามาขายมั่งเนาะตัวละ3 ยูโร <laughs> โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านปลอกโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ของมือถือ <laughs> อุ้ยอยากได้อันนี้อ่ะ อันนี้สวย เอ้ยอันนี้สวยอ่ะ ค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้แม่แตนก็คิดว่าซื้อของครบแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะตลาดนัดวันศุกร์ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ หรือว่าอยู่ใกล้ๆละแวกนี้นะคะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ มีของให้เลือกมากมายเลยเนาะ ใครที่อยู่สเปนหรือว่าอยู่ละแวกใกล้เคียงนะคะ Torrevieja นะคะ ก็มาเลือกชมเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะ ราคาย่อมเยา <laughs> โอเค วันนี้แม่แตนขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ร้อนมาก เหงื่อแตกแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่แตนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย